ทีมข่าว เจ็ดHD ภาคใต้พร้อมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลิปะสะโง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และผู้นำหมู่บ้านนำถุงยังชีพช่อง เจ็ดHD ไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลลิปะสะโง อำเภอหนองจิก ซึ่งบางจุดริมแม่น้ำปัตตานีตอนนี้ยังประสบกับภัยพิบัติน้ำจากแม่น้ำปัตตานีเอ่อท่วม ห้าสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร ชาวบ้านขอบคุณช่อง เจ็ดHD ที่นำถุงยังชีพไปมอบให้ หลังถูกน้ำท่วมมาแล้ว หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งพื้นที่นี้ช่วงที่น้ำสูงสุดเกือบ สอง เมตร ชาวบ้านต้องเดินเรือด้วยเรือที่มีประจำบ้านละหนึ่งลำ ขณะที่ผู้สูงอายุบอกว่าเพิ่งเคยเห็นน้ำท่วมสูงในหมู่บ้านเป็นครั้งแรกค่ะ
ช่อง เจ็ดHD ที วี เพื่อคุณ